ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ato Car ช่องที่รวบรวมเรื่องราวของรถยนต์และยานยนต์ทางทหาร ที่ซึ่งประวัติศาสตร์เคลื่อนตัวไปบนตีนตะขาบเหล็ก และเรื่องราวก้องอยู่ในเกราะเหล็ก หากคุณหลงใหลในเครื่องจักรที่เปลี่ยนแนวรบ และกำหนดชะตาของสงครามสมัยใหม่ ที่นี่คือที่ของคุณอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ๆทุกสัปดาห์เกี่ยวกับรถถังและยานรบจากอดีต ปัจจุบันและอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสิ่งที่ทรงพลังอย่างแท้จริง รถถังปี 2026 ยานเกราะที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับตำนานแห่งสนามรบที่สลักชื่อไว้ในประวัติศาสตร์โลก เราจะเปรียบเทียบมันกับรถถังในตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Tiger I T-34 หรือ M1 Abrams ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจจุดเริ่มต้นกันก่อน รถถังปี 2026 ถูกออกแบบขึ้นในช่วงเวลาที่สงครามเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ระบบอัตโนมัติโดรนและเครื่องยนต์ไฮบริดเริ่มเข้ามามีบทบาท ชาติใหญ่ทั่วโลกเริ่มพัฒนาอาวุธที่ไม่เพียงแต่มีพลังทำลายล้างสูง แต่ยังต้องฉลาดปรับตัวได้และเชื่อมโยงกับหน่วยอื่นในสนามรบได้ รถถัง 2026 จึงไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อต่อสู้ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อ คิด และเรียนรู้ ด้วย AI อัจฉริยะ onboard ที่สามารถวิเคราะห์ภูมิประเทศ คาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรู และประสานงานกับยูนิตอากาศและภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ มันไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะแต่มันเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ จนบางคนเรียกมันว่า ผู้บัญชาการเหล็ก แต่เพื่อให้เห็นความสำคัญของรถถัง 2026 อย่างชัดเจน เราต้องมองย้อนกลับไปยังรถถังที่สร้างชื่อเสียงไว้ในประวัติศาสตร์ เริ่มจาก Tiger I รถถังหนักของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 88 มิลลิเมตร ที่สามารถทำลายศัตรูได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเห็นมันด้วยซ้ำ แม้จะมีกำลังการทำลายล้างสูงแต่ก็มีปัญหาเรื่องความซับซ้อน ความเชื่อถือไม่ได้ และการผลิตที่มีต้นทุนสูงแต่ถึงอย่างนั้นมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าเกรงขามในสนามรบ ในขณะที่ T-34 ของโซเวียตเป็นรถถังที่เน้นความเร็วความคล่องตัวและการผลิตในจำนวนมหาศาลเกราะลาดเอียงของมันสามารถสะท้อนกระสุนได้ดี มันอาจไม่ใช่รถถังที่ดีที่สุดบนกระดาษ แต่บนสนามรบจริงมันคือหนึ่งในผู้เปลี่ยนเกมที่แท้จริง แล้วก็มาถึง M1 Abrams ของสหรัฐอเมริกาเปิดตัวในยุค 80S และยังคงประจำการมาจนถึงปัจจุบัน มีความเร็วสูงด้วยเครื่องยนต์กังหันแก๊ส เกราะผสมขั้นสูง และเทคโนโลยีทันสมัยมันผ่านสนามรบในอ่าวเปอร์เซียอิรักและอัฟกานิสถานและยังคงเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในโลก เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังเหล่านี้ รถถังปี 2026 มีสิ่งที่แตกต่างชัดเจน การรบแบบเครือข่าย มันอาจจะเบากว่าอาแบรมแต่ด้วยระบบป้องกันอัตโนมัติแบบ Active มันสามารถหยุดขีปนาวุธหรือโดรนที่โจมตีได้ก่อนที่พวกมันจะกระทบเป้าหมาย ปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร พร้อมกระสุนอัจฉริยะที่สามารถปรับทิศทางระหว่างบิน มีระบบยิงสนับสนุนระยะใกล้ด้วยปืนกลอัตโนมัติสำหรับต่อต้านโดรน ที่โดดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ใช้ทั้งดีเซลและไฟฟ้าช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวแบบไร้เสียงในโหมดลับทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวถือเป็นเกราะใหม่ของสงคราม เกราะแห่งความเงียบ ภายในห้องโดยสารมีลูกเรือเพียง2คน คนขับและผู้ควบคุมระบบส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของ AI ทำให้มีพื้นที่มากขึ้นและเพิ่มระบบความปลอดภัยเช่นแคปซูลหลบหนี ถึงแม้ว่ามันจะล้ำสมัยแต่มันก็ยังคงกลิ่นอายของอดีต Tiger I ที่เป็นพลังทำลายล้างT-34ที่เน้นการผลิตจำนวนมาก และอาบแรมที่ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ในแบบฝึกหัดจำลองรถถัง 2026 เอาชนะระบบเก่าในทุกสภาพภูมิประเทศ ด้วยความสามารถในการประสานงานกับโดรน มันกลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในสนามรบที่แท้จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยนักวิจารณ์หลายคนตั้งคำถามเรื่องความเปราะบางด้านไซเบอร์ และความซับซ้อนที่อาจกลายเป็นจุดอ่อนเชิงโลจิสติกส์ คำถามคืออีก 50 ปีข้างหน้ารถถัง 2026 จะถูกจดจำอย่างไร จะเหมือนเชอร์แมนที่อาจไม่สมบูรณ์แบบแต่จำเป็น หรือเหมือนแพนเทอร์ที่ยอดเยี่ยมแต่ยุ่งยากเกินไป แต่ไม่ว่าจะอย่างไรมันก็ได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์แล้ว ว่าเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของสงครามบนล้อเหล็ก และนี่คือเรื่องราวของรถถังปี 2026 กับบทบาทในหน้าประวัติศาสตร์ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างว่า คุณคิดว่ารถถังใดมีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ Ato Car ที่ซึ่งเกราะเหล็กพบกับกลยุทธ์ และประวัติศาสตร์เคลื่อนไปข้างหน้า อยู่กับเราไปนานๆนะครับ อยู่กับเกราะเหล็กอยู่กับความอยากรู้อยากเห็น